นำเสน่ห์น้องบูมอดิเทพ รับบทบาทเป็นพระราชโอรสฟ้านเรศ พระราชโอรสของพระองค์ท่านอธิราช ชมบทบาทการแสดงของพระเอกผู้นำทีมงาน น้องบูมอดิเทพครับ วันนี้ขอประทานอภัยแทนคนพากย์ด้วยนะครับ วันนี้คนพากย์เสียงแห้ง
อดิเทพขอฝากหัวใจ หญิงชายที่ได้เมตตา เรียนเชิญ ที่เดินทางมา แฟนจ๋า ฉันมีน้ำใจ ขอบคุณ ขอกราบขอบคุณ เป็นบุญ ได้พึ่งลมใบ บุญคุณท่านเหนือสิ่งใด เก็บไว้ จะไม่ ขอ ลืม
เต่าทองกระดองดำครับ ยาวเก้ายอด ออกเองภาคเองด้วย รับจ็อบ
ทุ่มเทเป็นบ่อน้ำใจ
สบายใจ
มันสาย ที่ได้บ่อซึ้ง เป็นแฟนมาแน่น กันตึง ไม่ลืมไม่ลืม ครับแฟ
เอ้ยเมื่อวานมาเล่นต้นมะเขือยังไม่ขึ้นเลยวะ
น
ขอบคุณในกำลังใจครับขอบคุณมากนะครับ ถุงมันเห็นป่ะน่ะ
พระเอกส ง ดัง เสน่ห์ แรงล้อ ล่นเล รังร้อง ขอ น้อมนอบตอบสนอง ก้มกราบ พี่น้อง ตรงหน้า ช่วยกันหนุนนำรักที่ดำนานๆ ขอเพียงมีท่าน สักครั้ง
ครับผมด้านหน้าเลยครับ พอออกแล้วไอ้ยาวมันย่อง
ผมก็เต่าทองของแท้
ขาดคนสูงสิง ไม่มีหญิงแยแส
บอกกับแม่แม่อย่ามายาม พระเอกอดิเทพเจ้าเก่า
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่เลี้ยง
ต้องมีไอ้ยาวกับไอ้เต่าเดินตาม
ขอบพระคุณล้อมใจนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม
ยังไงก็
ด้วย
ขอประทานอภัย ไก่ย่างนะครับ
ครับผม
เพราะว่า เสียงแห้งหมดเลยนะครับลิเก โดนฟันไก่ย่างขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ
ลิเกไม่เท่าไหร่แต่คนภาคเนี่ยไปเลย
คนภาคนั่งใกล้ควันสุด
มึงมีให้กูยืมสัก5,000ไหม
ทำไมเหรอ
เหมาไก่ย่างให้หมดเลยน่ะ ได้มาต้องย่าง
หมดแล้ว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 
ในนามของเรา
ไม่ได้ขายดี
ฟ้านเรศ เป็นราชรถแห่งวังอสูร เสด็จพ่ออธิราช พระมารดาโสนคต เมื่อสิ้นพระมารดาแล้ว บิดาให้สัญญากับเราว่า
พะยะค่ะ
จะไม่มีหญิงอื่นมาแทนที่พระมารดาเรา
อ่ะฮะ
จากบ้านเกิดเมืองนอนมานานคิดถึงเสด็จพ่อทุกวันนี้เรากลุ้มใจนะ
เอายังไงดีพะยะค่ะ
ก็รู้อยู่สายวิรุณชอบมาหาเรา
บ้านก็อยู่ข้างวัด
ใช่มาทุกวี่ทุกวันเลยให้ลำบากใจนะถ้าวันนี้เข้ามานะทำหน้าที่
พูดถึงปุ๊บเขาก็มาปั๊บ
ไล่กลับไปเลย อย่าให้เข้ามาหากูเด็ดขาด
บ้านอยู่หลังเมนนะ
อยู่ระวังเวงเลย
เมียสับปะเหร่อเปล่าก็ไม่รู้
อยู่หรือเปล่าเนี่ย
เอาดิเอาดิ เอาดิ เอา อันนี้เขาคนหรือว่าเป็ดยังไข่
เฮ้ยไหนไอ้ยาวเอาไปดูดิ
จัดการ สวัสดีครับ
อุ้ย
จอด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 ยอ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 
อะไรนี่กูคนนะ
ครับ
ไม่ใช่วัวอะไรยอยอ
มาทุกวันเลยมาทุกวันเลย
อ๋อเชีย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 อุ้ย
มาจังเลยมาจังมาจัง
อาเชีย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  อาเชีย อย่าอย่า
มึงยังไม่หายใช่ไหมเนี่ย
อย่าโดนอย่าโดนโดนไม่ได้
เหรอ
โดนไม่ได้
ชอบใครเนี่ยถามจริงชอบใครเนี่ยมาเนี่ยชอบใครมาหาใคร
ก็
เอาจะเอาพระเอกว่างั้นเถอะ
เจ้าพี่ฝันเรศ
พระเอกเอาพระเอกอย่างเดียว
เอาพระเอกแต่ถ้าหลังลงเอายาวก็ได้นะ
มึงพูดเองนะเฮ้ย
อ่ะ กับกูพูดนะสิเนี่ยข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างล่างเขากรี๊ดเนี่ยเขาอยากได้เหมือนกันเนี่ย
มึงพูดเองนะ มึงอะนะนี่นึก
กูนี่แหละ
เห็นมาแล้วนึกออก ไปเล่นจะเชิงเสา2 คืน
ทำไม
เทย่านี่ฝั่งอันนี้พ่อค้าโป่งก็นั่งอยู่นั่งขายโป่งเทย่าก็เล่นลิเกแต่คนนี้ก็มองเทย่าจังลิเกเราต้องนอนลงลิเกอ่ะอันนี้ก็มองไอ้ตาพ่อค้าโป่งก็มองกูเอาไปนี่เริ่มกลัวบอกตะกี้ไอ้ตาคนนี้มองจังเลยว่า
นะ เออ มองกู เออมันมองแปลก
ตี 3กว่าได้ว่ะลิเกนอนกันเงียบกิ๊บเสียงเทย่าแล้วว้าย กูนึกเอาแล้วพ่อค้าโป่งล่อเทย่าเขาแล้ว เปิดเต็นท์ไปดูไม่ใช่อะ
เป็นไง
หายนอนคว่ำลอกกระดานหนีบหัวนม
นี่มึงกับกูมาประจานขนาดนี้อะไรยาว
นี่ถ้าไม่ได้กูมึงไม่หลุดจากหัวนมไม่หลุดจากกระดานแน่
เออกูขอ
กูต้องยอมลงทุนมุดไปใต้ถุนเวทีเอาน้ำฉีดฉีดฉีดให้มันลื่น
โอ้โหมึงพูดซะเห็นภาพเลย
ไม่ต้องเอาแล้วพระเอกเอาโจ๊กดีกว่า
ย้วยหมดแล้วมั้งนะกูเนี่ยจะมีผัวได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
หมายพูดแต่คนข้างล่างนี่ไม่กล้าเอากูเป็นเมียเลย
โยยนี่ไม่ต้องเป็นห่วงโยยไม่ต้องเป็นห่วงเลย
ฮะ
โยยนี่เดี๋ยวต้อนลงโคลนต้อนลงโคลนเอาขึ้นมาตากแดดสัก5 นาทีตึ๊บ
นี่ มึงพูดเนี่ยน้องกูหรือไง โอ้โห
นี่ไม่ต้องมาสนใจพระเอก
ทำไมล่ะ
เอาโจ๊กดีกว่า
เนี่ย
อ้าวโจ๊กคนนี้ไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่า
ไม่เหมือนยังไงไม่เหมือนยังไงพูดมา
โจ๊กพิเศษ
พิเศษยังไงอ่ะ
ใส่ไข่2 ลูก มึงจะกินหมดหรือเปล่า จริง
ไม่เอาอ่ะ
หน้าตาเหมือนมึงก็เพื่อนก็หิวหือลือมากเลย
ไม่ได้หรอกกูเจอเด็กไม่ได้เราชอบกินเด็ก
รู้ใจ
ดูใจ
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างในเหรอ ขอบใจมาก
มึงก็ชอบกู
อยู่ไหน
กูเห็นมึงที่แรกกูเริ่มไม่ชอบมึงแล้วเนี่ยทีแรกก็ไม่ชอบแล้วทำไมทำมาเริ่มเกลียดแล้วกูอะ
อ่ะ อ่ะ มึงนี่ยังไง
ต่างกันตรงไหน
หลายเรื่องวะเนี่ยไป
เจ้าพี่ เอ้ย
แต่ก็เดินธรรมดาก็ดูไม่ได้อยู่แล้ว
นี่
บันไดมันเดินไม่ถนัดกระโปรงมันแคบเนี่ย
จะขึ้นมาทำไมเล่าฮะ
อ๋อ
บอกพี่อย่าลงไปหาก็ได้ยาวก็ไม่จะเรื่องเลย
พอไก่ย่างหมดข้าวโพดปิ้งต่ออีกแล้ว
มึงนี่ปัญหาเยอะจริงๆนะอะ
คนภาคกูเสียงแห้งไปแล้วนะแล้วคนภาคเสียงแห้งเพราะว่าแล้วถ้าเกิดมือระนาดกูเสียงแห้งจะทำยังไง
แห้งเริ่มมาแล้วเจ้าพี่เพคะ
นี่
เจ้าพี
เจ้าเป็น่อะไรไม่สบายเหรอ
ไอ้
ป่วยหรือเปล่าฮะ
เจ้าพี่รู้ได้ยังไงอะว่ามันฉันไม่สบายอะเฮ้ยโอ๊ย โอ๊ย
เป็นอะไรเนี่ย
เจ้าพี่โอ๊ย
คนไม่สบายเนี่ยเขาสั่นออกข้าง อันเนี้ยมึงสั่นออกหน้าเขาไม่ได้เรียกสั่นนะ
อะไรอะ
เขาเรียกกันเด้า
พูดจาทะลึ่งเลยมึงเนี่ย
มันไข้ขึ้นไข้ขึ้นเนี่ยมันจับไข้เนี่ยมันสั่นมันสั่นโอ๊ย
อ๋อไม่สบายไม่สบายอ่ะ อย่างนี้ต้องฉีด
ฉีดยาให้หน่อย
อย่างเงี้ยเข็มเบอร์36เอาไม่อยู่อ่ะเอาเบอร์อะไรต้องเบอร์1อย่างเดียวเลย
เฮ้ย
ยาว ช่วยหน่อยสิเป็นหมอไม่ใช่เหรอ
ประหลอดเหี่ยว
แหมพอเจอนางโกงเราประหลอดเหี่ยวนะมึงอะเจอนางเอกเป็นไง
มีประหลอดเหี่ยวด้วยเหรอ
ประหลอดตึง
ถุยเลือกแดกด้วย
เจ้ามาหาทุกวันเลย
เจ้าพี่
เจอหน้าบ่อยไม่เบื่อบ้างหรือไง
ไม่เบื่อหรอกเพคะ มันมีเรื่องอยากจะคุยกับเจ้าพี่หน่อยนึงอะแต่ไม่รู้ว่าเจ้าพี่ จะฟังหม่อมฉันรู้เรื่องหรือเปล่า คือว่า
นิดเดียว
แม่ จาง20ขึ้นมาเตะปากมึง
อ่อยอ่อยเขาเรียกอ่อยผู้ชายอะอ่อยอะ
มึงยังอ่อยเดี๋ยวกูจะอ้วก
ก็แก่ขนาดนี้แล้วก็ต้องทำตัวให้มันน่ารักสิ
อ่อยเด็กหน่อย
คือว่า หม่อมฉันอะรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวยังไงบอกไม่ถูก
เมื่อเย็นนี้กินส้มตำปลาร้ามาใช่ไหม
ทำไมเจ้าพี่รู้
ออกมาซะขนาดนี้
ลักษณะปลาร้ามึงจะออกตามไรฟันแล้วล่ะ
เจ้าพี่ชอบพูดเล่นอยู่ด้วยเชียว
จะมีสิ่งใดบอกมาตรงๆเลยดีกว่านะเดี๋ยวใครมาเห็นเข้าเนี่ยมันจะเสียหายเป็นสาวเป็นนาง
บอกได้
มันน่าเกลียดมันเสียศักดิ์ศรีนะมาหาผู้ชายเนี่ย
ไม่น่าเกลียดหรอกอยากเสียหายมากเลยไหมคะ คือว่าหม่อมฉัน รักเจ้าพี่ อยากได้เจ้าพี่ เป็นผัวของฉันอะ
พูดจาน่าเกลียดเจ้ากลับไปเถิดพี่รักเจ้าไม่ได้เพราะพี่เพิ่งเรียนวิชาเป็นดาบเป็นทวนเสร็จสิ้นความรักไม่คิดจะมีมาทางไหนกลับไปทางนั้นไปซะ
อันนั้นเขาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เริ่มมีอารมณ์แล้วมึง
อันนั้นเขาจะให้เรามีอารมณ์หรือว่าเขาจะให้เราโมโห
รับรางวัลนะครับ
กูยั่วให้มีอารมณ์เห็นไหมเนี่ยกูยั่วดีเห็นไหมแม่เขาตบรางวัลมึงเนี่ย
รับรางวัลด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณแม่
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
จากวัดหน่อนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่เขาสมเพศ
ทำไมอ่ะ
ซื้อกางเกงมาให้ตัวหนึ่ง
กางเกงอะไร
กางเกงข้างในมึงบอกเปลี่ยนสวัสดีได้นะยาวมึงจะให้กูเห็นอีกนะอีตัวเนี้ย
จับสิ จับสิ จับสิ
จับเลยจับเลย
น่าเกลียด
จับสิจับสิจับสิโห
กลับไป
หุ่นอย่างนี้พี่ไม่สนบ้างหรือ จับสิพี่ไม่ต้องเอามือ สาตื้อให้พี่จับ ฟรีๆหนูไม่ร้อง ไม่ต้องกลัว รับรองชัวร์จะไม่ทิ้งไว้ หนูจะให้
เฮ้ย
จับฟรีฟรีเถอะรับรองดีอาจจะไม่มีปัญหา
เตรียมกระดมด้วย เดี๋ยวเป็นลมแล้ว
อะแดงดีอะแดงดีแดงดี หุ่นอย่างนี้อะแดงดีนะจ๊ะ แม่พี่จ๊ะ อย่ารอช้าเดี๋ยวจะอดกินเช้า
ออกไป
หนูไม่ร้อง ไม่ต้องเกรง หนูทำเองจะไปโทษใครเอา พี่จะเอา หนูไม่เอา ถ้าไม่เอาจะไม่รู้รส
เขาไปทางโน้นแล้วน่ะ
บอกให้หยุด เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
หน้าด้าน ตบแล้วไม่เจ็บอีก
ผู้หญิงเขาชอบไหมทำมันเฉยทำไมไม่เคยนะค่ะไม่ยืนนั่งเอาของงับ ขยับขยะ
ตำรวจไอ้นี่ดูดมา
ไป
มึงเล่นเหมือนม้าดิเหมือนกันเลย
มึงทำไมเนี่ย
เอาคึก
มึงจะเรียกตำรวจทำไมยิ่งกลัวตำรวจอยู่
รีบปลาล้ากำลังออกแล้ว
ผู้หญิงเขาเชิญแหมทำมันเฉย ทำเป็นไม่เคยน่าขำ มาอยู่ละหน้ามอของับ เอา ขยับขยี้ หรือต้อง กระตุกให้ตื่น พอเดี๋ยวจับข่มขืนเสียที่แขก
กูไม่ต้องกลัวเลย
มึงจับอะมึง
ไม่
จับให้เป็นอันมึงจับเหมือนของไปหน่อยเดียวเลยนะ
เขาเรียกว่าแตะลองก่อน
ลองก่อน
ตกอกตกใจหมด
มันตีอะ
รู้แบบว่า
มันลองแตงโมอะ
มึงเอา
อย่างเงี้ย
มึงค่อยๆหัวหน้ากูยังไม่เคยมึงก็ทำวู่วามถ้ากูจะเคยพุ่งกับใคร มึงนี่ก็ไม่ได้เลย
หรือต้องกระตุกให้ตื่นประเดี๋ยวจับข่มขืนและตีให้แขก
โอ้ย
เอาดิเอา
ไม่ว่า
ร้องอย่างนี้เลย
เอาสิ
แม้มันน่าสังเวชเดียวจับแปลงเพศนะพี่
แปลงเพศด้วย
ทำเป็นปลาดุกไม่ดุกดิกหรือแรงกระดิกไม่ดีไม่ดีอ่ะ
มึงเล่นปลาชะโดกูไหมอ่ะ
ไม่ต้อง สารแหน่ทุกเรื่องเลยมึงเนี่ย เจ้าพี่
ส่งเสียงร้องเอ็ดบอกเกตเอา
ไม่ชอบน้อง
ที่คน ตัวเรา stand up
อ๋อ stand up เป็นฝรั่งด้วยฝรั่งด้วยเป็นไง
ฝรั่งฝรั่ง
stand up แปลว่าอะไรมึงแปลซิ
stand up คือว่ามานี่
ส้นตีนเนี่ย
ลุกขึ้น
นี่ฝรั่ง
เออ
นี่
อะไร
ฝรั่งนะ
สีอย่างมึงนี่ต้องมังคุดแล้วล่ะ
เพคะ เจ้าพี่
มาเรามารุม น้องบูไม่รัก อย่ามากำชับ บ่งชี้
เอา
พี่เท ยา
เอาเสีย
อย่ามายืนยัน บูไม่อยากฟังของฟรี
อยู่เลยอยู่เลยอยู่เลย
เดี๋ยวเก็บไปชงเซลตินที่บ้าน
ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้ว ได้เรื่องได้เรื่องวันนี้ได้เรื่อง
เก็บใส่กระเป๋าก่อนกู
พ่อคะแม่คะ บูมจับนมหนูค่ะ
อะไร ให้จับ
เราบอกไม่ชอบไง
ไม่ได้จับเลยนี่สองตัวนี้
แหม
มึงใช่ไหมล่ะ
อย่าแก้ตัว
มึงจับทำไมเนี่ยมึงทำไม
นี่กูก็ไม่อยากจับแล้ว
ทำไมอ่ะ
กูจับไปเมื่อกี้มึงรู้ไหมอะไรเกิดขึ้นกับกู
อะไรเกิดขึ้น
อะไร
ที่ผ่านยังก็ขยำเข้ามา
ไปดูถูกเขามึงเนี่ย
ไอ้ยาว ถูกแล้วไม่ใช่บูมของมึงเหรอนี่นะสุดตีน
ที่หมายเอา
เปลี่ยนหน้าแล้วมึง
เจ้าพี่
หนังตาไปติดกับหนังตีนไปแล้ว
พูดเป็นครั้งสุดท้ายเจ้ากลับไปซะ พี่รักเจ้าไม่ได้อย่ามาเล่าเรือพี่ไป
เจ้าพี่ มันจะรู้สึก
อย่างมึงเนี่ยต้องช็อตไฟฟ้าอย่างเดียวเลย
น้อยใจน้อยใจน้อยใจ น้อยใจน้อยใจน้อยใจ
มึงเล่นเหมือนมึงรู้ตัวมึงจะออกแค่ฉากนี้ฉากเดียวนะ
ไม่ได้ต้องเอาให้คุ้ม
นนใครนนใครนนให้รางวัลนน
รับรางวัลนะครับ โอเคย่ารับรางวัล
อ๋อเทย่า
เขาให้รางวัลตอแหลดีเด่นเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
รางวัลเล่นดี
ติดตรงไหนก็ได้ตรงหัวก็ได้ค่ะติดได้ทุกที่เลยค่ะ
เล่นดี ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณแม่ตักนะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ
เล่น เล่นเหมือนเมาควันไก่ย่าง
ไปแล้วไปแล้วได้รางวัลแล้วไปแล้วไปแล้วว้าย
เอออ๋อมาเล่นรอรางวัล
อ้าว
อ้าวนี่โอ้โห
ไปดื้อๆเลย
ไอ้หมายมาเป็นผีพุ่งตายเลยแวะเนี่ยแล้วก็ไป
ไม่จะเข้าก็เข้าเนอะ
อุ้ยลิเคไม่มีปีก
เริ่มแก่ก็นางฟ้า มาบอกฟ้าเลย
เดี๋ยวกูก็ตั้งหลักแม่
อยู่ไม่ได้นะ ไป